ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ว่ากันด้วยเรื่องข้าว ถ้าผู้การนบส่งมาให้จริงๆ แล้วเขียวลบโพสต์ทำไม ต้องมีเรื่องลึกๆระหว่างท่านผู้การและแม่ ผู้สูญเสียเท่านั้นที่รู้ อาจมีส่งมาจริงๆ จะใช่หรือไม่ ต้องมีนักข่าวต่อสายถามท่านผู้การตรงๆเท่านั้น ถ้าจริงส่งมามากมายขนาดนี้ มันก็ผิดปกติเพราะอีกคนทำคดี อีกคนผู้สูญเสีย ไม่ได้สนิทสนมขนาดนั้น สามตัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระสอบนะ ไม่ใช่สามกระสอบ ผู้สูญเสียที่ไม่ได้ยากจนเลยด้วยซ้ำ ช่วงก่อนเกิดคดีน่ะ ก็เริ่มลงปลูกข้าวกันแล้ว หลังจากนั้นก็มีรูปเก็บเกี่ยวจากจุดๆๆได้ลงโพสต์ไว้ตั้งหลายกระสอบ หรือต่อให้ไม่ได้ทำนาจริงๆน่ะ เงินบริจาคก็ได้ตั้งเยอะ ใช้ iPhone มีไร่ยาง มีไร่นา มีรถไถ ถ้าท่านช่วยขนาดนี้น่ะ มันแปลกมากๆ ผิดปกติมากจริงๆนะ หากเป็น เอฟ ซี ให้จะไม่แปลกใจเลยนะ แต่ตำรวจให้คดีก็เงียบหาย ตำรวจกับครอบครัวนี้มีอะไรกันน้อ คดีถึงไม่คืบหน้า และทำไมถึงต้องลบคลิปด้วยคะ ใจทั้งสองฝ่ายบริสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องลบนะ ดีจังเลยเนาะ ตำรวจไทยใจดีสุดๆน่ะ ช่วยเหลือผู้สูญเสีย กลัวไม่มีข้าวกิน แปลกแท้ๆ ไม่เคยได้ยินได้ฟังกรณีแบบนี้มาว่ะ ท่านผู้การ ท่านเป็นตำรวจน้ำดี ต้องรีบออกมาเคลียร์ อย่าให้ผู้อื่นนำชื่อเสียงของท่านมาแอบอ้าง ทำให้ท่านเสื่อมเสีย มัวหมอง เป็นกำลังใจให้ท่าน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์ มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่าอยากรู้มากเลย เคลียร์เลยสา คนต่อมานะครับบอกว่าอยากรู้จังสนิทกัน หรือท่านเวทนา ถึงได้ข้าวมากมายก่ายกอง เยอะจนเปลือง นึกถึงน้องๆที่กินหิน ดินทรายเลยน่ะ และผู้การได้บริจาคข้าวให้ผู้อดอยาก ยากไร้ที่มีอยู่มากมายในเมืองไทยอีกไหมนะ สงสัยน่ะ คงทำทานบ่อย คงไม่ใช่งบหลวงหรอกมั้ง ทำทานน่ะ ก็คงควักกระเป๋าตัวท่านเองแหละเนาะ หิวข้าวเหมือนกันเบย คนธรรมนะครับบอกว่าทำไมมันขยันใช้คำว่าผู้สูญเสีย โคตรตลกน่ะ อย่างนี้น่ะ ถ้าคนอื่นผัวตายลูกตาย คนในครอบครัวตาย เขาจะเรียกตัวเองว่าอะไรนะ คนธรรมนะครับบอกว่าเงียบกันแบบนี้ให้ประชาชนคิดยังไงคะ คนธรรมนะครับบอกว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่ภายหลังตูดตูดตูด คนธรรมนะครับบอกว่า ลงชื่อรอฟังจากปาก ผู้การนบ คนต่อมานะครับบอกว่าสื่อไม่กล้าเล่นต่อด้วยคงจะพอกับชาวบ้านที่ปิดปากกันเงียบความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีเนื้อหาดังนี้ ผมจะอยู่กกอกทำคลิป YouTube ยาวไปไม่หนีกลับบ้านชีวิตต้องมีสีสันถึงจะมัน รักกกอกไม่กลับง่ายๆหรอก สนใจสบู่เบอร์รี่มิกซ์ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ แม่เปิ้ล พี แอล อี เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ไม่ยอมถอยหรอกครับ จะอยู่ทำคลิปหารายได้ต่อไปฮ่าฮ่าฮ่าแบร่แบร่วายวายไม่ถอยง่ายๆผมไม่เคยถอยกับสิ่งกีดขวาง ยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งแกร่งขึ้น ถ้าถอยก็คิดว่าผมอ่อนแอสิครับฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ถอยเดินหน้าต่อครับสีสันของชีวิต เห็นทางนั้นนินทาผมว่า แอบกลับบ้านฮ่าฮ่าฮ่าไม่กลับหรอกครับ แล้วแต่อารมณ์ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายนะครับในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเอาใจช่วยนะคะสู้เดินหน้าคนต่อมานะครับบอกว่าหลังปีใหม่ค่อยกลับจ้าคนต่อมานะครับบอกว่าไม่ต้องกลัวนะลูก ลุงตู่น่ะดาราโหนหนักกว่าน่ะคุณสากับคุณแต่เขายังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะคนต่อมานะครับบอกว่ามันคงเหงาปากน่ะแอด ให้มันว่าวแน่ คนต่อมานะครับบอกว่า อยู่ที่ไหนมีความสุขและสบายใจก็อยู่ไปเลยน้องไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอกค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า เด็กคนนี้ดื้อจริงๆคนต่อมานะครับบอกว่าน้องเป็นเด็กน่ารัก ดื้อนิดก็ไม่เป็นไรหรอกฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่า น้องเขาน่ารักมีแต่คนตาบอดใจบอดไม่เห็นค่าของน้องน่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า ช่างพวกมันเถอะ เราเราน่ะรักกันห่วงน้องก็พอละ คนต่อมานะครับบอกว่าอย่าแปรปรวนมากลูก พวกมันน่ะเรียกไบโพล่าอยู่คนต่อมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยนะคนต่อมานะครับบอกว่า รักนะสู้ๆหลานชายคนเก่ง คนต่อมานะครับบอกว่าเคารพในการตัดสินใจดูแลตัวเองเป็นห่วง คนต่อมานะครับบอกว่า อยู่ไปมึงกวนตีนคนเล่นน่ะสนุกดีนะฮ่าฮ่าฮ่าคงมีคนคับแค้นใจน่าดู คนต่อมานะครับบอกว่าอย่าถอยครับ ถ้าจะถอยน่ะให้ถอยป้ายแดงนะ รอดูคลิปครับผม คนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ คนต่อมานะครับบอกว่าปีใหม่ถ้าอยู่น่ะเจอกันค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะแอด แต่แค่ทำตามความฝันน่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า อย่างนี้สิลูกผู้ชายตัวจริงสู้ๆนะครับ คนต่อมานะครับบอกว่าว้าวว้าวสงสัยนะสงสัยหลงความสวยงามแห่งบ้านกกอกมั้งคะจักรีฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่าเคารพในการตัดสินใจดูแลตัวเองดีๆนะคะน้องจักรี คนต่อมานะครับบอกว่าแสนซับไวๆนะคะน้องจักรี คนต่อมานะครับบอกว่าหลงมนเสน่ห์กกอกคนต่อมานะครับบอกว่ากลับไปเรียน น้องน่ะเป็นเด็กเป็นเล็กฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่า สรุปวันที่หกไม่กลับใช่ไหมคะลูก ป้าตามวัยรุ่นไม่ค่อยทันละ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้รู้ไหมทำไมผมถึงวิเคราะห์คดีน้องชมพู่เพราะไม่อยากให้คนจนถูกรังแกผมเลยปกป้องผมปกป้องและคิดวิเคราะห์ทุกเคสจนกว่าจับคนร้ายได้ที่ผ่านมาก็ขยี้แทบทุกเคสผ่านไปได้ด้วยดีหมด ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่กินง่ายอยู่ง่ายเข้ากับคนทุกคนได้ง่ายบทเรียนประสบการณ์ชีวิตจะได้มีสีสันชีวิตเราจะได้ไม่ต้องจืดชืดสีสันรสชาติประสบการณ์ชีวิตรู้ไหมทำไมผมต้องมาวิเคราะห์คดีเคสต่างๆเพราะว่าตอนนี้ ผมอยากหาประสบการณ์อยากหาความรู้โดยการวิเคราะห์ เหตุการณ์ต่างๆเช่นจับพิรุธการพูดการออกสื่อการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ตอนนี้ผมได้ดรอปเรียนไว้เนื่องจากไม่สบายเป็นภูมิแพ้ และทำให้ผมร่วง เพราะว่า แพ้สารเคมี ยาย้อมผม ผมเป็นคนที่ภูมิต้านทานต่ำ มันทำให้แพ้สารเคมีง่ายต้องลงไปหาหมอศิริราชหนึ่งเดือนต่อครั้งเพราะผมมีความฝัน ตอนนี้ก็ได้สมัครกศน.ไว้ จบมาจะไปต่อปริญญาตรีรามคำแหง เหมือนพี่สาวนิติศาสตร์ ผมจะได้เป็นทนาย ช่วยเหลือว่าความสู้คดี ให้กับคนที่เขาจน เขาลำบาก ไม่มีเงินต่อสู้โดนรังแก จากคนมีเงินจ้างทนาย ผมจะได้ไปสู้คดีให้หลายๆคนที่ตกเป็นแพะ ลำบาก ไม่มีเงินจ้างทนายเก่งๆตอนนี้ผมก็เลยต้องหาประสบการณ์ไว้ครับ เรียนรู้สิ่งที่พลาด ถือว่าเป็นบทเรียนของเรา หาประสบการณ์ชีวิต นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ ทุกคนต้องมีพลาดบ้าง จะได้แข็งแกร่งมากขึ้น โตมาจะไม่ปล่อยให้คนจนต้องตกเป็นแพะ ครอบครัวผมเหรอ แม่เป็นคนธรรมดา แต่ไม่ขอบอกพ่อทำงานอะไร สิทธิส่วนตัว เรื่องส่วนตัว อันนี้ สอนให้ผมช่วยเหลือคน และอยากให้ผมเป็นทนาย จะได้ช่วยคนที่ตกเป็นแพะยากจน ไม่มีเงินต่อสู้คดี ตอนนี้ก็ถือว่าหาประสบการณ์สีสันของชีวิตไปด้วย มันคือรสชาติสีสันของชีวิต คือการมีประสบการณ์ นักรบย่อมมีบาดแผล ถ้าไม่มีสีสันของชีวิตก็จืดชืด ไม่มันสิครับ ผมเป็นคนที่ชอบท้าทาย อะไรมันๆ ถ้าไม่มีประสบการณ์ ไม่มีรสชาติของชีวิต คนเราก็ไม่สนุกสิครับ